สวัสดีค่ะ สวัสดีหนองบัวลำภูค่ะ มื้อนี้กลับต่างจังหวัดละเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องมาลุยงานแมคโครจ้า งานแมคโคร SK 200 จ้า ซุปเปอร์ XM จ้า งานอยู่ต่างจังหวัด มีงานอยู่หนองบัวลำภูแล้วก็กลับละจ้านี่ งานถมตาน้ำ สิมาเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง สิมาเกี่ยวข้าวก็ได้งานแมคโครพร้อม เยี่ยมเลยจ้า two in one มาหนึ่งได้สองเลยจ้า นี่ถมตาน้ำเพิ่น ตาน้ำเพิ่นขาด ฝนมา ฝนดีจ้าปีนี้ อันแรกก็ตาคอนลุยเองเลยจ้า ลูกน้องมาสองคน คนขับแมคโครกับอันขับรถไถ ตาลุยเองเลยจ้า สุดยอดเลย ดินงามจ้านี่ ดินขอบสระเพิ่น บ่มีหินเลยนี่ ดินงามจ้า มากับสมุยจ้า แผนกบ่มีเวียก <laughs> แผนกบ่มีเวียกมานั่งเฝ้า <laughs> เนี่ย แผนกกำลังใจติลูก ฮะ ลงบ่ได้ ลงบ่ได้ ฝนมันตกมันจืด วิ่งสองคันจ้า คนงานบ่อยนี่เขาก็แล่นแต่เจ้าของจ้า คันนี้เสี่ยโอดัมซิ่ง งานบ่ฟ้าวบ่หยังเขาก็แล่นกันสองคันจ้า นี่มีแต่ทีมงานเจ้าของ ทีมงานเจ้าของก็รถไถหนึ่ง แมคโครหนึ่ง รถดำสองจ้ะ นี่ทีมงานเจ้าของเอง ทีมงานเราเองจ้ะ ฮากไม้ใหญ่ วิ่งกันสองคันจ้ะ ทีมงานเราเอง พาพี่น้องมาลุยงานแมคโครเด้อจ้ามื้อนี้ เฮาบ่ฟ้าว เฮาก็แล่นแต่ทีมงานเจ้าของจ้า นี่ ถ้างานเราเยอะแล้วก็มีรถร่วม ไป ไป ถมตาน้ำ งานถมตาน้ำ จอดไว้โน่นจ้ะ หาฮ่มให้เพิ่น นี่ อันนี้รถตากรมาแล้วจ้ะ วิ่งกันสองคัน วิ่งกันสองคันพอดี ก็คือบ่ไกลจ้ะ จากหน้างานมาหม่องรถก็บ่ไกล ก็เลยบ่ได้เอิ้นรถร่วมจ้ะ เอาตา ให้โชเฟอร์แมคโครนำเนี่ย กินไปข้างหน้ามา คือว่ารถดำก็มา บ่ได้มาแต่ คนขับรถดำ โอ้ เอาให้อันโชเฟอร์นำ เอาให้อันรถไถนำนะ ไปรถไถนำ เสิร์ฟน้ำจ้ะ แผนกเสิร์ฟน้ำ โอ้ ดินงามจ้ะพี่น้อง แดงใจไว้ ดินงามเด้อจ้ะนี่ เสิร์ฟน้ำจ้า พักดื่มน้ำดื่มท่า กาแฟเอ็มร้อย ตาคอนลุยเองเลยจ้ะมื้อนี้ คนขับแมคโครบ่ว่าง คนขับรถดำบ่ว่าง ตาลุยเอง เอ้า ตาลุยเองเลยจ้ะ โอ้ย ดินงามจ้ะพี่น้อง ไป พร้อมลุย สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าเด้อจ้ะ มาขุดดิน อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ในป่าพี้ละ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ